ตุ๊กกี้ เปิดใจถูกยืมเงิน ตอบตรงๆชัดเจนคนที่ทวงยากที่สุดก็คือบุคคลนี้ เงินที่ทวงยากสุดคือบุคคลนี้ พูดถึงเรื่องยืมเงิน หลายคนก็ลำบากใจที่จะหยิบยื่นให้ง่ายๆ เพราะถ้ายิ่งเป็นคนใกล้ตัวจะยิ่งไม่ค่อยอยากทวง บ้างก็เกรงใจ บ้างก็เจอการทวงยากแสนยาก เช่นเดียวกับตุ๊กกี้สุดารัตน์ ล่าสุดนั้นเธอเปิดใจเรื่องนี้เธอรู้สึกว่าเงินที่ทวงยากที่สุดก็คือคนใกล้ตัว ญาติเรานี่แหละ แถมไม่กล้าเก็บดอก มีเท่าไหร่ก็คืนเท่านั้น เพราะว่าเห็นใจกัน แต่ตนเจอเหตุการณ์คนรู้นิสัยไม่กล้ามายืมตน แต่ลามไปถึงพ่อแม่ตน ไปร้องไห้กับพ่อแม่ตนก็ได้ช่วยเหลือไป แต่ก็มีครั้งอื่นๆตามมา ตอนนี้ก็หลักล้านปลายๆเกือบสองล้านบาท แต่ตนก็ไม่โทษคนยืม ไม่โทษคนให้ ตนเคยโพสต์ไปแล้วมีคืนบ้างแล้ว และบอกพ่อแม่ว่าถ้าจะให้ใครยืมเงินให้มาตามตน เดี๋ยวจะรับพิจารณาว่าควรช่วยหรือไม่ ควรยืมในรูปแบบไหน ยอมรับว่าพ่อกับแม่เครียดเพราะว่าใกล้ตัวเกินไป